สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานจะมาพูดถึงกระแสวิจารณ์ของซีรีส์เรื่องสตรีกล้าท้าสงครามรักนะคะ ในประเทศจีนว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเริ่มจากประเทศไทยก่อนเนาะอย่างเนี่ยเราคนไทยอย่างหวานเนี่ยหวานดูแล้วหวานชอบมากๆเลยนะคะ ดูแล้วก็มีความสนุกดีนะคะ แล้วก็มีครบทุกรสชาติ เพราะว่าด้วยความที่เรื่องราวมันจะต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสงคราม แล้วก็การชิงไหวชิงพริบเพื่อให้มีให้มีชีวิตรอดเพื่อให้หน่วยของตัวเองนั้นอยู่รอดรวมทั้งความความที่ในเรื่องอ่ะมีตัวโกงใหญ่ๆเลยก็คือเป็นคนที่ดูแลประเทศไงเป็นจักรพรรดิของแคว้นนะคะ อย่างหนานเชี่ยอย่างเงี้ยค่ะจักรพรรดิค่อนข้างจะเป็นโรคจิตเลยอ่ะคือคือแก่แล้วระแวงตัวเองกำลังใกล้จะตายก็กลัวว่าจะตายไม่สวยอะไรประมาณนี้นะคะ จะโดนแย่งชิงบัลลังก์หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เที่ยวไล่ฆ่าคนไปหมดเลยแล้วที่สำคัญคือไล่ฆ่าแม่ทัพจอมทัพนะคะที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติ ซึ่งณจุดนี้ไม่รู้เอาทฤษฎีไหนมาคิดเนาะเพราะว่าอย่างไอ้แคว้นของของเป่ยนะคะไอ้อะไรนะเขาชื่ออะไรอ่ะไอ้แคว้นนั้นอ่ะเป่ยโม่ปะจ๊ะเออนั่นแหละก็ยังมาบุกนะคะบุกประเทศของตัวเองอยู่นะคะแต่ว่าไอ้ฮ่องเต้หรือว่าจักรพรรดิของของประเทศตัวเองเนี่ยคือตามที่จะเอ่อยึดนะคะตามยึดแล้วก็ตามกำจัดจอมทัพเก่งๆของประเทศนะคะก็เออแปลกดีค่ะอย่างนี้ในในแบบเนี้ยชอบนะคะเพราะว่าตัวของพระเอกนั้นต้องทำเป็นแบบแกล้งแกล้งโง่เง่าแกล้งแบบต้องเป็นคุณชายที่เอ่อเป็นองค์ชายเป็นคุณชายที่มีความเสเพอะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าดีเด่นขึ้นมานะคะก็จะโดนฆ่าทันทีแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะด้วยตัวตนที่แท้จริงของพระเอกนั้นก็เป็นถึงแบบรัชทายาทคือเป็นลูกของอดีตรัชทายาทซึ่งก็ถูกไอ้คนเนี้ยถูกไอ้ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเอ่อเฉือนให้ตุยไปนะคะณจุดนี้ก็คือองค์หญิงใหญ่ที่เป็นแบบท่านแม่อะไรเงี้ยก็พยายามปกป้องเป็นอย่างดีกับท่านโหซึ่งเป็นสามีขององค์หญิงนะคะ คือจริงๆแล้วเรื่องราวมันมีลายของความความเศร้าอยู่ แต่ว่าด้วย character ของพระเอกที่แสดงออกมาก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าไม่เครียดมากเกินไปก็ได้หัวเราะบ้าง <laughs> ก็พระเอกของพวกเราก็ดูแล้วก็แสดงได้มีความปวดตับดีนะคะ นอกจากนี้พระรองก็มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีออร่าเป็นของตัวเขาเองมากเลยนะคะ จริงๆแล้วสำหรับหวานแล้วหวานชอบเรื่องนี้มากเลยอะสตรีกล้าท้าสงครามรักนะคะ แต่ทีนี้พอเราไปดูที่ประเทศจีนกันบ้างนะคะ มันก็โอ้โห เพื่อนๆค่ะ มันก็แบบแตกต่างจากพวกเราเลย ไม่มีใครนะคะ ไม่มีใครพูดถึง คือไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องนี้กันเลยอ่ะ น้อยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคอนเทนต์นะคะ ที่มีการเขียนบน หนึ่งหกสาม หรือว่าบน Sohu Entertainment รวมทั้งซื่อหลิงอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีคนเขียนถึงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไปดูกันที่ โต้ป่านบ้างค่ะที่โต้ป่านนะคะมีคอมเมนต์ที่มาพูดคุยกันนะคะแล้วก็มีการรีวิวอะไรเงี้ยก็คือมีเพียงแค่ในระดับหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยบวกเท่านั้นเองอ่ะซึ่งปกติแล้วนะคะบนโต้ป่านจะเป็นเว็บไซต์ที่แบบคนจะชอบเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแล้วก็ไปรีวิวนะคะในตอนที่พวกเขาได้ดูกันว่าเออรู้สึกยังไงชอบคนนี้ไม่ชอบคนนี้อะไรเงี้ยคือการพูดคุยก็มีน้อยมากในระดับแบบหนึ่งร้อยคอมเมนต์อะไรแบบนี้ถือว่าน้อยมากบนโต๊ะป่านนะคะทีนี้หวานรวบรวมมาให้นะคะว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็คือว่าเออในในจุดของที่เป็นดาราเองเนี่ยก็น่าจะมีเพียงแค่คุณคุณจางเทียนอ้ายเท่านั้นนะคะที่เป็นตัวดึงดูดของเรื่องนะคะส่วนท่านอื่นๆนั้นก็ก็ไม่ค่อยนะคะไม่ค่อยเป็นที่ ติดไม่ค่อยไม่ค่อยติดอ่ะคือคนจีนเขาดูเรื่องอื่นมากกว่าเพราะเราก็รู้ว่ามีซีรีส์จีนเยอะแยะมากมายนะคะที่ on air กันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเลยเพราะฉะนั้นเขามีดาราที่พวกเขาชื่นชอบมากกว่าเราก็ไปดูนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาเอ่อหวานก็แยกเป็นข้อๆให้นะคะว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็คือในเรื่องนี้นะคะก็มีอาม่ายแล้วก็ตัวละครนะคะอย่างฉางอี้จือเนี่ยก็พบกันครั้งแรกในในตลาดซึ่งนะคะคนหนึ่งก็โกหกคือแต่แต่ละคนอ่ะก็ต้องโกหกกันไปโกหกกันมาเพราะว่าพระเอกก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงส่วนนางเอกก็โกหกเพื่อใช้นะคะเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็ความฉลาดในการหาเงินเลี้ยงชีพของนางนั่นแหละค่ะซึ่งอีกคนหนึ่งนะคะฉางอี้จือเปิดตัวมาก็เหมือนกับเพลย์บอยนะคะที่ถูกหลอกได้ง่ายค่ะอาม่ายนะคะนางเอกของพวกเรานั้นก็เดิมก็เป็นลูกสาวนะคะคนเดียวเลยนะคะของทางด้านตระกูลเนี่ยที่อยู่ที่หนานเชี่ยเลยนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยไฮโซค่ะแต่แล้วนะคะอยู่ๆก็มีคนบุกเข้ามาในคฤหาสน์นะคะซึ่งพวกเราได้เห็นแล้วแล้วก็ต้องเป็นไอ้ลูกชายบุญธรรมนะคะที่ชื่อว่าเฉินฉีซึ่งถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวของนางเอกถึงสิบปีเลยนะเพื่อนๆซึ่งณจุดนี้นะคะก็พาคนน่ะที่เป็นนักฆ่าเนี่ยมาฆ่าคนในตระกูลของนางเอกหมดเลยนะคะณจุดนี้ล่ะค่ะคนเนี้ยแหละที่จะทำให้นางเอกของพวกเราต้องตัดสินใจนะคะมาเป็นทหารแล้วก็ต้องเป็นทหารที่ดีเอ่อมีอำนาจในการคุมทัพด้วยนะคะเพราะว่าไอ้เฉินฉีนะคะศัตรูของนางเอกของพวกเราเนี่ยมันก็มีตำแหน่งเป็นจอมทัพที่ยิ่งใหญ่นะคะคนหนึ่งอยู่ในแคว้นเป่ยโม่นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นนางเอกของพวกเราจากที่ไม่มีความคิดว่าโอเคฉันน่ะจะแบบแก้แค้นให้ได้แต่ว่าไม่มีความคิดว่าจะเป็นทหารเลยนะคะก็เปลี่ยนใจว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นทหารแต่ว่ากว่าจะถึงจุดนี้เดี๋ยวต้องให้นางเอกเราเข้าไปที่เป่ยโม่ก่อนเนาะแล้วก็ไปรู้ความจริงว่าอ๋อไอ้เฉินฉีเนาะไอ้เฉินฉีไอ้ลูกชายบุญธรรมซึ่งนางก็เรียกว่าพี่ชายมาตลอดเนาะพี่ชายใหญ่อะไรแบบเนี้ยที่เป็นคนทรยศแล้วก็ทำให้ตระกูลของนางโดนฆ่าล้างตระกูลนะคะอ๋อมันเป็นแม่ทัพค่ะเอาละตระกูลของนางเอกนะคะก็เรียกว่าเป็นถึงถึงกัวกงกันเลยอ่ะเฉิงนะคะแซ่เฉิงเฉิงกัวกงนะคะแล้วก็ฮูหยินของเขาก็เสียชีวิตด้วยฝีมือของลูกชายบุญธรรมนะคะแล้วอาม่ายของพวกเราค่ะก็ต้องกำพร้าตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็กลายเป็น ใช้คำง่ายๆก็กลายเป็นนักเลงแล้วกันแล้วก็เป็นคนโกหกเพื่อที่จะเอ่อเลี้ยงชีพของตัวเองนะคะเพื่อให้มีชีวิตรอดค่ะกลายเป็นนะคะกลายเป็นเด็กแบบเล่ร่อนไปหนึ่งคนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วนอกจากนี้นะคะเป็นคนที่ฉลาดมากๆเลยซึ่งณจุดนี้เนี่ยในเรื่องที่ได้ดูนะคะยังก็ไม่ไม่ได้เคยบอกว่าเออเรียนมาจากตรงไหนนะคะทำไมฉลาดฉลาดนะคะเพราะขนาดซื่อจื่ออย่างอย่างพระเอกของพวกเรานี่ยัง <laughs> ยังไม่ฉลาดเลยอ่ะแต่ว่านางเอกฉลาดมากเลยนะคะทีนี้ค่ะส่วนของอาม่ายนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะนางนั้นก็ไม่เคยลืมที่จะตามหาเฉินฉีค่ะเพราะว่านางต้องการจะล้างแค้นแทนท่านพ่อท่านแม่ของนางแล้วก็อยากจะรู้ถึงเหตุผลนะคะเออความอยากรู้เนี่ยมันก็มันก็ทำให้ชีวิตคนเราเหมือนมีเป้าหมายภาระอะไรบางอย่างเนาะก็คืออยากรู้ว่าทำไมอ่ะทำไมจะต้องเนรคุณด้วยตอบแทนความเมตตาด้วยความโหดร้ายขนาดนี้เชียวเหรอเพราะว่าก็เลี้ยงดูมาเป็นเวลาถึงสิบปีเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นละครที่นางเอกเดินเรื่องซึ่งก็โครงเรื่องอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับความสามารถสติปัญญาสมองกลยุทธ์อะไรแบบนี้นะคะซึ่งอาม่ายนั้นทำได้คนเดียวแล้วก็ปราบทุกคนได้ในในเรื่องเลยเพราะฉะนั้นทางคนจีนเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะไปหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นจุดนี้หรือเปล่าแต่ว่าอันนี้แค่เป็นการวิเคราะห์เฉยๆนะคะก็คือนางเอกเก่งสุดในเรื่องแล้วนะคะส่วนเหล่าบรรดาพระเอกผู้ชายที่มีเยอะแยะไปหมดนี่ก็คือ <laughs> ก็คือส่วนใหญ่เป็นภาระด้วยซ้ำไปนะคะก็เลยอาจทำให้อาจจะความนิยมยังยังไม่มีคนมาดูเรื่องนี้มากเกินไปค่ะทีนี้เรามาดูถึงตัวละครนะคะพระเอกกันบ้างค่ะชางอี้จือนะคะก็เป็นบุตรชายคนเดียวนะคะซึ่งตามทั่วไปเนี่ยก็จะรู้กันว่าอ๋อของทางท่านติ้งกัวกงอ่าที่ที่แบบคนภายนอกรู้นะคะรวมทั้งฮ่องเต้ที่แบบเรียกเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ารู้ว่าชางอี้จือนั้นน่ะเป็นลูกขององค์หญิงใหญ่แล้วก็เป็นที่แบบมี องค์หญิงใหญ่อ่ะไม่ได้มีลูกคนนี้เองแต่ว่าเป็นลูกที่เกิดจากอนุนะคะของติ้งกัวกงทีนี้นะคะด้วยความที่องค์หญิงใหญ่ไม่มีลูกเนี่ยก็เลยเออโอเคดูแลแล้วก็รับนะคะซางอี้จือนั้นมาเป็นบุตรอะไรแบบนี้ทั้งๆที่จริงๆความความจริงแล้วก็คือเขานั้นก็เป็นอดีตนะคะเออเป็นเออบุตรชายของอดีตรัชทายาทนั่นเองค่ะซึ่งนะคะเป็นบุตรชายซึ่งเกิดจากสนมในวังขององค์รัชทายาทนั่นเองนะคะดังนั้นทางด้านท่านป้าเนี่ยค่ะทางด้านองค์หญิงนะคะก็เลยเอามาเลี้ยงนั่นเองค่ะณจุดนี้นะคะก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้มีภาระหน้าที่ที่สำคัญนะคะก็คือจะต้องขึ้นของราชย์ในอนาคตนั่นเองซึ่งมันมีความถ้าพวกเราได้ดูละครเนี่ยหวานว่ามันก็มีความผูกเรื่องได้ดีนะเพราะว่า เอ่อยังไงดีล่ะวันเกิดอะวันเดือนปีเกิดนะคะของพระเอกเนี่ยเป็นอะไรที่ตัวของจักรพรรดิหนานเชียคนปัจจุบันที่เป็นโรคจิตขี้ระแวงเนี่ยเป็นอะไรที่จำได้มากๆแล้วก็ตามฆ่าเด็กทุกคนเลยอะที่เกิดที่ที่ที่เกิดในวันเดือนปีนั้นนะคะซึ่งกะว่าคือฆ่าไปเลยฆ่าเยอะๆฆ่าผิดดีกว่าไม่ฆ่าเออดีกว่าละเว้นแล้วให้รอดไปได้ประมาณนี้นะคะแล้วพยายามจะฆ่าซางอี้จือยังไงเนี่ยทางด้านฮ่องเต้นั้นก็ทำไม่สำเร็จสักทีนะคะขนาดมีคำถามถึงอำมาตย์แล้วก็คนสนิทประมาณเลยว่าเออโชคชะตานี่ของซางอี้จือนี่ดวงแข็งขนาดนี้เลยเหรอคือฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็อาจจะทำให้มีคนส่วนใหญ่ที่มีความรู้สึกแบบเอ่อรำคาญพระเอกที่เติบโตมาจากความเป็นคนสำรวยโง่เขลาอะไรแบบนี้นะคะจนกระทั่งต่อมาถึงจะกลายเป็นนายพลแล้วก็ขึ้นเป็นแบบกษัตริย์นะคะขึ้นเป็นจักรพรรดิในในตอนที่หลังอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งณจุดนั้นก็จะเป็นผู้ที่มีความชาญฉลาดไหวพริบแล้วก็มีความสามารถแล้วคือเขาอาจจะยังไม่ดูคือเขาอาจจะยังไม่ดูตอนเริ่มเรื่องเพราะว่าพระเอกโง่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะมาดูที่คอมเมนต์ของชาวเน็ตกันบ้างนะคะเขาเมนต์มาว่าอะไรบ้างนะคะเขาก็จะประมาณว่าถ้าบทวิจารณ์เชิงลบนะคะก็จะ มีความพูดว่าจาก แฟนๆของนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คือโครงเรื่องนั้นเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะคะก็คือพระเอกนะคะเปลี่ยนจากความที่เป็น character นะคะจากผู้ชายเจ้าเล่ห์ขี้วางแผนเนี่ยให้กลายเป็นคนโง่เขลาเพย์บอยค่ะเพื่อนๆซึ่งณจุดนี้ก็หวานก็เห็นด้วย <laughs> หวานก็เห็นด้วยเพราะว่าในนิยายต้นฉบับจริงๆแล้วนะคะพระเอกเนี่ยเป็นเป็นในแนวของเชี่ยวเหวยเลยอ่ะเพื่อนๆก็คือซ่อนคมสุดๆเลยนะคะหน้าก็จะค่อนข้างจะเย็นชาค่ะเป็นเป็นคนเป็นพระเอกแนวแนวโหดอะแนวโหดชั่วร้ายแล้วก็เป็นจอมวางแผนนะคะแต่พอเรามาดูการตีความในบทละครแล้วเราจะเห็นว่าตายละเป็นเพย์บอยเป็นดูแล้วดูแล้วเป็นคนใสๆไร้เดียงสาไร้ความรู้เป็นผู้ชายสำรวยแห่งแห่งแคว้นอะไรประมาณนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของเหล่าบรรดาของเอ่อแฟนๆนิยายนะคะแต่ว่าคือคือก็ชินอะคือก็ชินแล้วมันก็มีหลายเรื่องที่ ที่มันก็เปลี่ยนไปจากนิยายเยอะนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนจีนบางกลุ่มอาจจะคิดแต่ว่าสำหรับคนไทยพวกเราไม่คิดเนาะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีแปลเป็นไทยด้วยเอาง่ายๆแต่สนุกมากๆนะคะนิยายก็ยังคิดอยู่ว่าจะเล่าแต่ว่าถ้าเล่าก็คงจะยอดวิวไม่ค่อยดีป่ะเพราะว่ามันมีการสร้างเป็นละครแล้วนะคะละครก็กำลัง on air อยู่เนาะอ่ะจากนั้นนะคะก็มีเรื่องราวของการวิจารณ์เชิงลบเกี่ยวกับทักษะการแสดงของนักแสดงบางท่านแล้วก็รูปลักษณ์ของนักแสดงนะคะแล้วก็นักแสดงที่ cast มา ไม่ตรงนะคะกับตัวละครในนิยายอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะมันยังไงจะพูดยังไงมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนเนาะรสนิยมของการชอบรูปร่างหน้าตาแล้วก็ของการชอบการแสดงของนักแสดงเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะมีใครมาตัดสินแทนใครได้นะคะ ก็เราชอบเราก็ดูเราไม่ชอบเราก็ผ่านค่ะดูเรื่องอื่นนะคะ มาที่การคำวิจารณ์ดีๆบ้างนะคะคำวิจารณ์ดีๆก็ต้องมาที่ตัวละครนางเอกก่อนเลยนะคะ <laughs> ตัวละครนางเอกคุณจางเทียนอ้ายนะคะ เท่มากๆค่ะ แล้วก็ดูถึงแม้ว่าจะมอมแมมนะคะ แต่ออร่าของความเป็นผู้นำออร่าของความกล้าหาญความมีไหวพริบนั้นก็ถือได้ว่าถ่ายทอดออกมาได้ยอดเยี่ยมมากค่ะ เป็นคนมีออร่าของตัวเองนะคะ มีแสงของตัวเองค่ะ ซึ่งคุณจางเทียนอ้ายสามารถจะเซอร์ไพรส์นะคะ ทุกคนที่ที่ดูได้จุดนี้พวกเราก็ตบมือแหละจริงเนาะเราก็เห็นด้วยกับเขานะคะ ส่วนวิจารณ์ดีนะคะ วิจารณ์ดีหัวข้อที่สองก็เป็นการชื่นชมในเรื่องของโครงเรื่องที่มันดูแปลกใหม่ดี มันน่าสนใจดีนะคะ แล้วก็จังหวะการถ่ายทอดการเล่าเรื่องในละครเนี่ยควบคุมได้ดีค่ะ มีความกระชับแล้วก็ไม่ไม่ลากยาวนะคะ ตัวละครทุกตัวนั้นดูแล้วก็มีเลือดเนื้อจริงๆนะคะ บุคลิกของตัวละครแต่ละตัวละครก็ค่อนข้างชัดเจนถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนไปจากนิยายต้นฉบับนะคะ ก็ <laughs> โอ้ยนะจุดนี้ต้องยังไงดีล่ะกับพระเอกก็คือคือเปลี่ยนไปแบบเห็นชัดเจนว่าโง่ใช่ไหม <laughs> เห็นชัดเจนว่าโง่แล้วก็ทำตัวตลกอย่างเดียวในนิยายอะไรอย่างนี้นะคะ ชัดเจนดีค่ะ แล้วก็ตัวละครทุกตัวนะคะ ซึ่งพวกเขามีความทรงจำแล้วก็มีปมของชีวิตนะคะ อันนี้ก็ชัดเจนค่ะ ต่อมานะคะมา ประเด็นที่สามที่เขาวิจารณ์ดีก็คือเรื่องของการแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าทำผมค่ะ ซึ่งในลักษณะของซีรีส์ที่มีผู้หญิงนะคะปลอมตัวเป็นผู้ชายส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่แต่งให้มอมแล้วก็หน้าดำเหมือนกับคุณจางเทียนอ้ายนะคะ ไม่มีเนาะแต่ว่าคุณจางเทียนอ้ายไม่มีใครเอาเธอลงนะคะ ขนาดแต่งตัวแบบเนี้ยแต่งตัวแบบสีก็ตุ่นๆแล้วก็หน้าก็มีการแต่งให้มันมีความคล้ำมากขึ้นนะคะก็เรียกได้ว่ามีความโน้มน้าวนะคะให้ให้พวกเราเนี่ยได้เห็นตัวละครที่เป็นอาม่ายที่เป็นผู้หญิงปลอมตัวเป็นผู้ชายเนี่ยดูแล้วเป็นเป็นเหมือนกับผู้ชายที่ที่มันมันสวยอะผู้ชายที่หล่อจนแบบหล่อแล้วใช้คำว่าสวยกว่าผู้หญิงเออ <laughs> มีความห้าวหาญนะคะแล้วก็เอาเอาเป็นว่าเออคุณจางเทียนอ้ายแสดงได้ดีนะคะเออนี่ก็คุณจางเทียนอ้ายอีกแล้วเนาะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของฟิลเตอร์ของแสงสีนะคะในในเรื่องที่ปรากฏออกมานะคะเป็นธรรมชาติมากๆเลยแต่ปกติแล้วนะคะหวานว่าซีรีส์ของทางไอชีอีค่อนข้างจะทำแสงสีพวกนี้ได้ดีนะคือภาพมันจะเหมือนกับดูในโรงภาพยนตร์เลยนะคะหวานว่าเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้คือดูได้สบายตาแล้วก็เรื่องราวของ ของนางเอกจะได้รับคำชมเป็นอย่างมากค่ะ เอาล่ะบทสรุปกันหน่อยนะคะ จากที่หวานอ่านมาในบรรดาของคอมเมนต์ทั้งหลาย แล้วก็ความกระตือรือร้นของผู้คนนะคะ ชาวเน็ตจีนที่จะดูเรื่องนี้เนี่ย คือมันมีคอนเทนต์น้อยมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเสน่ห์ของตัวละครนะคะ ก็คือเสน่ห์ของนางเอกนั้น โอ้โห สุดๆค่ะ มีความน่าสนใจจริงๆ แล้วก็เป็นจุดเด่นนะคะของของเรื่องนี้ เอาเป็นว่านางเอกนั้นสามารถจะมีทั้งเมียได้ แล้วก็จะสามารถจะมีทั้งสามีได้นะคะ <laughs> นี่คือความมีออร่านะคะ ความเป็นแบบทั้งชายและหญิงของคุณจางเทียนอ้ายค่ะ เดี๋ยวในเรื่องนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณจางเทียนอ้ายมีฉากสวยๆด้วยค่ะเพื่อนๆ โดยเฉพาะไอ้ฉากกับไอ้พระรองนะคะ พระรองของใจของพวกเรานะคะ ไอ้เจ้าแซ่ฉางนะคะ จากจากเป่ยโม่นะคะ แหมบังคับนางเอกของพวกเราแต่งงานนะคะ โน่นนี่นั่น เดี๋ยวนางเอกของพวกเราแต่งผู้หญิงแล้วสวยมากเลยนะคะ นี่ขนาดแต่งเป็นชายเนาะอย่างอย่างซางอี้จือนะคะ พระเอกของพวกเราที่ตอนไปแอบดูนางเอกเราอาบน้ำเนี่ย แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ยังแต่งตัวเป็นชายอยู่นะคะ ก็ยังยังคงหลงรักนางเอกขนาดนี้เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้านางเอกเราแต่งเป็นหญิงเมื่อไหร่นะคะ หมดค่ะ หมดทุกอย่างนะคะ ส่วนสำหรับนะคะ พี่ใหญ่ตักเกอร์นะคะ พระรอง พระรองสองนั่นก็คือก็คือพอเริ่มเรื่องก็จบแล้วอ่ะ ก็คือบอกว่ามาเรามาสาบานเป็นพี่น้องกันนะคะ เป็นพี่น้องไปจนตลอดเรื่องเลย ตายอดตั้งแต่แรกเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าตัวละครน่ารักดีนะคะ คุณจางจินหนิงนะคะ เป็นผู้ชายที่แบบเออเป็นหน้าตาแบบคนจีนที่ที่หน้าตาใจดีอ่ะ อ่ะ เอาล่ะค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ